สวัสดีนะครับนายฟิวพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกับช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะช่องของพี่คิงเองนะ9โมงวันนี้ PGC เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตก 100% นะก็ต้องเลือกที่เราชอบด้วยนะเอาที่เราถนัดเป็นหลักก่อนพี่คิงย้ำทุกรอบนะครับนะตอนแรกว่าจะไป2เกมนี้นี่รถซิ่งกับไมดัสแต่เห็นอะไรไหม เปิดโกไทม์รอบ9โมงมามีคนไปนอกค่าย คุณขวัญอีกแล้ว ไม่ผิดคนดูโอ้ช่วงนี้คุณขวัญป๊อปมากแตกทุกช่วงแตกทั้งวันโอ้โหไม่รู้เล่นยังงงยังไงกันนะอ่ะเห็นกิเลนแล้วพี่คิงแม่งเลี้ยวหัวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปลองกิเลนกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง2เกมนี้สักเกมหนึ่งเดี๋ยวค่อยเลือกมาขอดูกิเลนก่อนว่าจ่ายหรือเปล่านะครับนะอ่ะมาดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะเล่นเกมกันนะในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมที่คิงแจ้งไปต้นคลิปรวมไปถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงแบบนี้นะครับนะเห็นไหมเมื่อเช้าคุณขวัญแตกก่อนแล้วนะก่อนที่จะเข้ากิเลนน่ะเนี่ยดูโอ้นี่คุณขวัญแม่งสุดจริง3วันนี้พี่คิงเห็นคุณขวัญแตกจะแสนอยู่แล้วมั้งนะโอ้แม่งหยุดเขาไม่อยู่จริงๆนะโอเคประมาณนี้นะครับบรรยากาศในกลุ่มเนาะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับมาลองตามคุณขวัญดูสักนิดนึงซิกับเช้านี้นะถ้ามันไม่จ่าย เดี๋ยวเราเติมกันมาอีกรอบหนึ่งแล้วเราไปลองกับ2เกมที่พี่คิงพูดไว้นะสักเกมนึงแหละเดี๋ยวกูเลือกอีกทีหนึ่งถ้าไม่จ่ายก็อาจจะ เลิก อาจจะเจอกันช่วงค่ำเลยนะรอบเช้าช่วงนี้จ่ายยากจ่ายเย็นอยู่พอสมควรอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปเราเล่นเกมกันดีกว่าครับผมไป โอ้เชยเอามา500นะมาลอง test ดวงกันเช้านี้เอามาหนาสักนิดนึงช่วงนี้รู้สึกว่าเอามา200-300แล้วไม่ค่อยจะรอดยังไงก็ไม่รู้นะเมื่อวานพี่คิงก็มาแล้วรอบหนึ่งกับเจ้ากิเลนแต่ไม่จ่ายให้เราเลยไม่รู้ทำไม มาลองดูเช้านี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันไม่จ่ายเดี๋ยวเราแวบไปพี่คิงว่าอยากไปลองไมดัสหน่อยดิ รู้สึกว่าช่วงนี้ค่ายอื่นจะจ่ายดีกว่าค่าย PG เยอะเลย คุณขวัญก็แตกกับค่าย PP เมื่อวานใช่ไหม เห็นเมื่อวานแตกกับค่าย PP อยู่10,000 20,000นะเมื่อวานโหดจัดโอ้ช่วงนี้แม่งยอมเลยว่าโหดแม่งโหดจริงโหดจัง โอเค ได้อยู่8หมุนคูณ3อ่ะมาดูว่าจะจ่ายไม่จ่ายไม้แรก ฟับมาว่าวแล้วไหม ยังไงไอ้สวย มีช่อง3ผักหนึ่งได้ไหมไม่โอ้ยกบทอง2อัน ปะโท ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูกพี่ โอ้แม่งผักเขียว2อันเมื่อกี้กบทองแม่งเอ้ยแล้วอุตส่าห์แตกเป็นวายดีๆนะ โอ้เสียของหมด โอ้ไม้แรก เจโอ้โหคำนวณแม่งลงคำนวณแต่ตัวถูกอะเพื่อนเอาดีๆตัวแพงหน่อยกบ ปั๊บมา120ยังไงมีอีกสักนิดแถมมาก่อนอายได้ โอ้แม่งดูหลักสตางค์ช่อง3เค ยังไงวายตั้งถึงไหมสวยได้10มา ช่อง3 2โอ้โหแม่งสลับกันโอ้โหมึงจะลงสลับกันทำไมเนี่ยเอ้ยถุงมึงไปอยู่ช่อง3สร้อยไปอยู่ช่อง2เมื่อกี้ก็ดีแล้ว โอเคคูณ25แล้วเว้ยเอาเว้ยไป2หมุน ได้ไหม คูณ28แล้วพี่อะไรก็ได้คำนวณก็พออะไรก็ได้คำนวณให้กูก็พอ เค ฟับมา80อีกดอกดอกอีกสักดอกอีกสัก โอ้ นึกว่าจะว้าวโอ้โหคูณเยอะด้วยนะ3 4 5แม่งเลขเรียงเลย โอ้ยกำไรเท่าไหร่วะ120ได้อยู่ แต่ก็ไม่ว้าว โอ้เสียดายแม่งช็อตสวยๆหลายรอบมากเมื่อกี้ตอนผักเขียว2โอ้โห2ตัวเป็นกรอบทองไม่คำนวณ มา แต่เปิดมาไม้แรกไม่เสียก็ถือว่าได้แล้วแหละ ช่วงนี้เกมก็จ่ายยากอยู่แล้วพี่คิงว่าจ่ายยากนะ PG ช่วงเดือนถัดมาพี่คิงไม่แตกหมื่นกับชาวบ้านเขาเลยนะ แม่ง combo แม่งโอ้โหดู ด้านนอกมึง combo กระจุยเลยเพื่อนโอ้โหด้านในมึงไม่ combo อย่างนี้มั่งมา จบ5ตัว ตึ๊บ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 โอ้โหไม่ให้คูณเลย แต่ก็ถือว่าได้ เท่าไหร่วะ14คูณ1อย่างน้อยก็หมุนเยอะ โอ้แต่มัน ต้องใช้คำนวณเยอะเนี่ยกว่ามันจะเริ่มเห็นเป็นเม็ดเงินนะ ได้อยู่ โอ้ตัวแพงลงบ้างดิเพื่อน สวย โอ้มันไม่ได้ A วะ K3 ได้ไหม K3 ได้ไหม สวยโอ้โหดูลายแบบนี้ โอ้โหมึงน่าจะมาตอนคูณเยอะๆ ไม่เป็นไรเพื่อนเก็บมาก่อนอะไรก็ได้ดีกว่าไม่มีคิวมาสวย13 K2 ได้K2 Q3 K2 Q3 อะไรก็ได้คำนวณไปก่อนโอ้โหแม่งลายอย่างนี้มึงดูคำนวณดิ โอ้ พอคูณหนึ่งแม่งคำนวณ9รอบดู โอ้โหไม่ได้เหรอ โอ้โหวาย2รอบกวนตีนจัด เฮ้ย โอ้วาย2รอบไม่คำนวณเลยเจ อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยได้ทั้ง3สวยอุ้ย170เอาไว้ได้อุ้ย โอ้ เอาเว้ยไม้นี้ได้อยู่โอ้496ดู เค ทีคูณ1ละจ่ายอึ้งเลย โอ้เมื่อกี้คูณ30แล้วมึงไม่คำนวณแบบนี้ เฮ้ยมาเอาดีๆอย่าว่าเยอะขอร้อง แถมมา1หมุน โอ้แม่งดูคูณ11แม่งจ่ายดอก400-500โอ้อย่าว่าเยอะขอร้องขอร้อง อะไรก็ได้คำนวณให้กูก่อนเพื่อนเจ ช่อง2ไม่ลง อย่า10มาโอ้โหไม่ถึงเดี๋ยว K 2 K 2 K 2 J 2 K 2 J 2โอ้โห613แม่งโอ้ยจ่ายมาดอกบึ้มบึ้มดอกเดียวแล้วก็หยุดไปเฉยเลย โอ้แต่นี้ซื้อ2ไม้เข้า2ไม้เลยนะถือว่าได้อยู่นะ เจ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ยกิเลนมาขอบคุณคุณขวัญล่วงหน้าเลย จริงๆเนี่ยเอามา นิดๆหน่อยๆช่วงนี้บอกไปแล้วว่าถ้าเกมแข็งมากๆแนะนำว่าเพ่นได้เพ่นนะ ดีกว่าไม่ได้ย้ำทุกรอบนะ คนที่ดูช่องพี่คิงจะบอกเสมอว่าบางคนเอา100ไปแลกพันมันยากไอ้เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย scatter ให้ดีลงมาสาธุสาธุ โอ้โห มาแล้วลูกพ่อคูณสักหนึ่งไม่โอเค นึกว่าไม่มา เอาเว้ยคูณ2ยังดี11หมุน คิวเงิน3ช่องยังโอ้โห ทำไมทำอย่างนั้น K10J กูได้สร้อยเฉย K31 สวย11 K3 แม่ K สวย K ได้แถม1หมุน10ช่อง3มาก่อนได้ไหม10ช่อง3อย่าว่าขอร้องโอ้โห แม่งมาเป็นกรอบทองแล้วไม่ให้เราเลยเว้ย อยากได้ช็อตรวบๆสวยๆบ้างเฮ้ย 5,000 อ่ะ 5,000 แบบเขาอ่ะได้ไหมได้ไหมอยากได้ 5,000 บ้างได้ไหม K มาสร้อย2โอ้โห เอาสักนิด โอ้โห10 10มา ยังแม่งมาอย่างละตัว มาอย่างละตัวแม่งลุ้นยาก K สร้อยหนึ่ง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  A 3สร้อยหนึ่ง A 3สร้อยหนึ่งโอ้โหมึงมาทำไมตอนนี้ ได้ไหม อย่าค้างนานไอ A ดอกนี้200ไป10 10โอ้ย300ยังไงยังไง10ไม่ให้โอ้โห โอ้โหช็อตกรอบทองนี่หยุดกูทุกทีเลยนะ K I สวย K 1,700แล้วโอ้โห 2,000 พอมา3ไม้ติดๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเพ่นแล้วพี่จริงว่านะโอ้ได้ไม้ละนิดละหน่อยก็โอเคอะ โอ้โหไม่ให้เลย2หมุนสุดท้าย โอ้ย วันนี้3ไม้ได้3ไม้เลยเว้ย ดู817ไม้เมื่อกี้7เมื่อกี้ไม้เมื่อกี้600กว่าใช่ไหม นะแล้วก็ ไอ้ไม้แรกเราก็ถือว่าเราได้นะ100 200กำไรเข้าตัวเกือบทุกไม้เลยนะโอเค โอ้อยากให้ถึง 2,000 นะแต่ก็2จิต2ใจจังเลยวันนี้ เช้าๆไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงกับมันมากโอเคไม่ต่อดีกว่าเดี๋ยวเรารอตามคุณขวัญดีกว่านะโอเครอบนี้เราพักกันก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เลยน่าจะมาบ่ายแล้วพี่คิงว่าวันนี้น่าจะสะดวกช่วงบ่ายเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณขวัญจะเล่นเกมไหนแล้วแต่พี่ขวัญตามไอ้พี่คิงตามพี่ขวัญทำไมวะนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ